อย่าเข้าไปใกล้นั่นแหละไหนบอกว่าเป็นนกยักษ์อะดูสิร้องใหญ่เลยอะตอนเนี้ย เอ้ยระวังระวัง ดูตามสิแม่ สุดยอดจริงๆเลยอะ
หมิงหมิงมาแล้วจ้า
ว้าวพี่หมิงวันนี้พี่หมิงใส่ชุดอะไรเนี่ย คริสต์มาสโอ้ยวันนี้เป็นวันคริสต์มาสนี่แม่
อ๋อ ใช่ วันนี้เป็นวันคริสต์มาสป๊าดูสิพี่หมิงใส่ชุดดูสิน่ารักไหมอ่ะ
แต่ว่าวันคริสต์มาสเนี่ยเขาบอกว่าจะมีซานตาคลอสมาแจกของขวัญนี่แม่
อะไร เออใช่ป๊า
ใช่ไหม
ใช่
แล้วจะมีขนมอีกด้วยนะ
หรอ
ใช่แต่ว่า แซนดี้น้อยเนี่ยมีขนมอะไรมาแจกให้ป๊าป๊ากับแม่ไหมนะ
เออใช่นี่แม่รออยู่เนี่ย
เอามาเลยเอามาเลยเอามาเลย
ดูนะลูกจะแวะไป
ลูกจะแวะไปไหน แวะไปหาขนมผมแม่ลูกแวะไปหาขนม
อ๋อ
ก็วิ่งไปตรงนั้นแหละ
เฮ้ยป๊าแต่ทีเนี้ยเราจะขอพรอะไรได้ไหมอ่ะ
ว่าไงแม่ ขอพรแม่อยากได้พรอะไรอ่ะ
ใช่ อยากเจอไดโนเสาร์ตัวเป็นๆนะป๊า
โอ้ย ไดโนเสาร์ตัวเป็นๆ
ใช่
ปิง
แซนดี้ทำได้ไหมอ่ะแม่อยากเจอไดโนเสาร์ตัวเป็นๆอุ้ย
ใช่พี่หมิง
แม่แซนดี้มีขนมมาแจกจริงด้วย
ของบ้า
โอ้ย
โอ้แซนดี้เนี่ยแม่บอกว่าแม่อยากขอพรหนึ่งข้อแซนดี้จะให้ได้หรือเปล่า
แม่อยากเจอไดโนเสาร์อ่ะพี่หมิง
เดินแวะไปเลย
แวะไปเลยหนูโอ้ยพี่หมิงจะพาแม่แวะไปดู
เออนะสิ
ไดโนเสาร์ตัวเป็นๆ
จริงเหรอไหนไหนแซนดี้แซนดี้มีพลังวิเศษขนาดนั้นเลยเหรองั้นแซนดี้ลองเสกให้แม่โอกับป๊าป๊าไปดูไดโนเสาร์กับแซนดี้ได้ไหมล่ะ
อ๋อ ว้าวพี่หมิง ที่นี่ที่ไหนอ่ะแม่บอกว่าแม่ขอพรอยากเจอไดโนเสาร์ตัวเป็นๆไม่ใช่ไดโนเสาร์ที่เป็นรูปปั้น อย่าบอกนะว่าหมิงหมิงอ่ะจะให้แม่ดูไดโนเสาร์ที่เป็นรูปปั้นไปก่อนน่ะ
ใช่เพราะว่านั้นน่ะลูกยังไม่สื่อสาร
อ๋อลูกยังสื่อสารไม่ได้ ป๊าแล้วทีนี้อ่ะ
ว่าไงแม่
มันจะมีทางไหนที่เราจะได้เจอไดโนเสาร์ตัวเป็นๆไหมเนี่ย
ป๊าก็ไม่รู้แหละแต่ว่าตอนนี้เราต้องดูไดโนเสาร์รูปปั้นไปก่อนดูสิเจ้าทีเล็กก็น่ากลัวอยู่นะถึงจะเป็นรูปปั้นน่ะมีเจ้าคอยาวอีก โอ้ แล้วก็มีใครอีก
ช้างแม่
ช้างแมมมอส ใช่งั้นเรามาเล่นกันก่อนก็เอ้าแม่
อะไรป๊า
ว่าแต่แซนดี้พี่หมิงไปไหนอ่ะ
นู่นไง
เอ้ย
อยู่ตรงนี้
ป๊าก็นึกว่าหายไปไหน
มามานี่กำลังจะขี่หางไดโนเสาร์เลยป๊า
โอ้โหก็ชอบจังเลยขึ้นที่สูงเนี่ย
อุ้ยพี่หมิงอุ้ยป๊า
เฮ้ยเฮ้ยแม่เป็นอะไรเป็นอะไรแม่เป็นอะไรเฮ้ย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 
เฮ้ย ทำไมทำไม แม่รู้สึกว่าเหมือนจะมีสัตว์อะไรอะ
สัตว์อะไรอะแม่
ตัวใหญ่ๆใช่ไหมพี่หมิง
ฮิปโป
ใช่เหรอแม่คิดว่าน่าจะเป็นไดโนเสาร์นะแม่ได้ยินเสียงเขา
เสียงเขามาจากตรงไหนอะ
เฮ้ย
ตรงนู้นเหรอ
จริงๆด้วยป๊าอยู่ข้างหลังไง
ไหน
นั่นไงป๊าเห็นหรือเปล่า
เฮ้ย ไม่เห็นจะมีเลยแม่ พี่หมิงตาฝาดไปหรือเปล่า
หรือว่าแม่จะหูฝาดเนี่ยป๊า สงสัยทำงานเยอะเกินไปมั้งเนี่ย ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย
แม่แม่แม่อยากเจอไดโนเสาร์ของจริงใช่ไหม
ใช่แม่อยากเจอไดโนเสาร์ของจริง
ถ้างั้นหนูจะพาแม่ไปดูเอง
เออจริงด้วยแม่นี่ไงแรปเตอร์
ทำไมเจ้าแรปเตอร์มันน่ารักจังเลยเนี่ยพี่หมิง อ๋อเขากั้นกระจกไว้เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่กั้นกระจกตรงไหนเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยอ่ะดูสิเฮ้ย
ใช่ แต่เขาไม่ได้ทำร้ายเราเลยนะป๊า
ใช่ไหมแม่ไหนแม่ลองเข้าไปดูใกล้ๆสิ
อ้าวพี่หมิง
อุ้ยแม่มันจะจุ๊บเขาอยู่แล้วอุ้ยไหนลองยื่นมือไปสิ อุ้ยอุ้ยระวังระวัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วันนี้แม่ได้เจอแล้วป๊าแม่ได้เจอไดโนเสาร์ตัวเป็นๆเลยอ่ะ
อุ้ยดีนะได้ลูกเนี่ย
ดีใจจังเลยอ่ะ
ตาเขา
ดูน่ารักมากเลยป๊าเอาไปเลี้ยงที่บ้านได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้หรอกดูสิดูทุกสัตว์ทุกส่วนเขาสิ โอ้โหดูตาเขาแม่ดูขา แล้วดูกรงเล็บเขา
โอ้โห้
โอ ย แม่ดูสิกรงเล็บเขาแม่
แม่ แม่อยากเอากรรไกรตัดเล็บมาตัดเล็บให้เขาจังเลยอะป๊า
ไม่ได้หรอกเดี๋ยวเขาจะตัดเราก่อนสิแม่โอ้ดูสิโอ้ย
ไม่ได้แล้วตอนนี้แม่อยากดูคอยาวแล้วอะป๊า
เฮ้ยไปไปไปเดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นกัน
คอยาวกันก่อนดีกว่าไป
แม่แล้วลูกพาไปดูไดโนเสาร์คอยาวตัวเป็น
เฮ้ยจริงดิถ้างั้นอะไปกันเลยดีกว่าพี่หมิงป่ะ
เฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วอ่ะรีบไปดูกันเลยดีกว่าไหมไดโนเสาร์คอยาวจะตัวใหญ่ขนาดไหนเนี่ยไหนแม่
ตื่นเต้นนะ ป๊า ก็อยู่ข้างหลังป๊าไง
อุ้ยจริงเหรอ
ใช่ไดโนเสาร์ดูสิป๊าดูทำไมเขาน่ารักจังเลยอะดูสิ
อุ้ย โอเคโอเคโอเค
แม่นั่นไงไดโนเสาร์คอยาว
เอ้ยป๊าจริงๆด้วยไดโนเสาร์คอยาวอยู่ข้างหลังเรานี่ไงป๊า
อุ้ย
อุ้ยทำไมขาเขาใหญ่จังเลยอะ
เฮ้ย จริงๆด้วยแม่ดูสิ
เฮ้ยแม่ไปดู
อุ้ยตัวใหญ่มากอะแม่ดูสิ
แม่ไปดูข้างล่างก่อนนะป๊า
อุ้ยดูคอสิอุ้ยอุ้ย โอ้ใหญ่จริงดูดิโอ้โห แม่นั่นไงนั่นไงด้านข้างแม่เลยอะเฮ้ยตัวใหญ่จริง
น่ารักมากเลยอ่ะ
ไหนไปดูใกล้ๆสิอุ้ยแม่ดูเท้าเขาสิ
แม่เคยเห็นแต่แบบว่าลอดท้องช้างนะอันนี้เราต้องมาลอดท้องไดโนเสาร์ปะเนี่ย
โอ้ ใช่ดูสิอุ้ยท้องเขาโอ้ย
ลอดท้องไดโน
ระวังหางเขาระวังหางเขาแม่ก้มลงเออปาว่าเดี๋ยวเราไปที่อื่นกันบ้างเถอะไปดูตัวใหม่กันบ้างจะมีอะไรที่นอกเหนือจากนี้ไหมไป
โอเค โอเคได้ได้ไป
เฮ้ยตัวใหญ่จริงดูดิ เฮ้ย
ดูไอ้นี่ได้ไหมอ่ะเฮ้ เขากำลังจะกินมะพร้าวแล้ว
เฮ้ย แม่เคยเห็นเจ้าไดโนเสาร์กินพืชตัวนี้ไหม นี่คือเจ้าสเตโกซอรัสนะแม่
อุ้ย
ดูสิหุย
พี่หมิงอยู่ตรงตูดเขาอะป๊า
ดูสิดูสิ ใช่
พี่หมิงอยู่ตรงตูดเขาเดี๋ยวเขาก็ตดใส่หรอก
เออดูสิ ระวังเขาตดใส่นะลูกดูสิอุ้ยเขาน่ารักอยู่นะแม่ดูสิเขามีครีบข้างหลังด้วยดูไหนเรามาดูใกล้ๆกันดีกว่าแม่ อุ้ยแม่เข้าไปดูสิ
ป๊าดูสิ
เฮ้ย อุ้ยแม่แม่เอ้ยระวังเอ้ยเอ้ยดูสิดูโอ้ไหนมาดูตาเขาดูหัวเขาสิโอ้ดูสิดูสิตาเขาวิงมากเลยอ่ะไหนเรามาดูครีบข้างหลังเขาแม่เฮ้ยดูสิโอ้โหครีบใหญ่มากเขามีไว้ทำอะไรเนี่ยใครรู้ช่วยบอกด้วยนะเพื่อนๆ แม่แล้วแม่แม่มาดูหางเขาดูหางเขาแม่มิงมิงเห็นหรือเปล่า
เมื่อกี้ลูกจิ้มมันแหลมมาก
จริงเหรอไหนไหนลองเดินเข้าไปสิหางกันนะลูกอุ้ยตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละเอ้ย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 อย่าเข้าไปใกล้เขาเยอะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันต่อดีกว่าว่าจะมีไดโนเสาร์พันธุ์อะไรอีกแม่ไปเลยเร็ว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 
อุ้ยฟ้าอยู่ข้างหลังฟ้ามีนกยักษ์ด้วย
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่
ตัวใหญ่แม่แม่
ตัวใหญ่มาก
เฮ้ย
มา
พี่หมิง
อะไรอ่ะ
มาแล้ว
มีนกยักษ์ด้วย
นี่ลูกมีกระเป๋าให้แม่ด้วย
โอ้ยมีกระเป๋าอะไรเนี่ยกระเป๋าเงินล้านไหมเนี่ย
งั้นเดี๋ยวเรามาดูนกยักษ์กันดีกว่าจะนกยักษ์สมชื่อหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกัน
ปลานะ
ค่
เลย
ปลา
ะ
อุ้ยแม่ นี่มันเจ้านกยักษ์ที่ไหนล่ะนี่มันเจ้าไซเซราทอปนี่ ใช่สามเขาเลยอะดูสิ
ตัวใหญ่มาก
ใช่แม่ขยับเข้าไปดูใกล้ๆก็ได้นะ
โตไม่หัวเขาอ่ะ
เขาร้องใหญ่เลยอะตอนเนี้ยพี่หมิงเดี๋ยวนะ สรุปว่าช้างเหรอลูก มันไม่ใช่ช้างเขาคือไซเซราทอป เฮ้ย ใช่ตัวใหญ่มากดูสิแม่ อย่าเข้าไปใกล้นั่นแหละไหนบอกว่าเป็นนกยักษ์อะดูสิร้องใหญ่เลยอะตอนเนี้ยวิแม่ดูปากเขาสิปากเขาเหมือนนกแก้วเลยอะ
ออกไป
เฮ้ย
ออกไปจากคอยได้บ้าง
ดูสิดูสิ
ออกไปจาก
วิ น่ากลัวอยู่นะแม่ดูสิตอนเนี้ย
เยอะมาก
หันมาก็มาเจอเจ้าไทรเซราทอปไม่ใช่เจ้านกยักษ์นะแม่
เออแม่อยากดูแต่ทีนี้มันไม่มีอ่ะป๊า
ป๋าก็ไม่รู้สิแต่ว่าเราต้องเดินหากันอีกแหละว่าจะเจอไหมแต่ว่า
ไม่สง สงสัยเขาไปหาเหยื่อป๊า
เหรอแม่นี่ไงเทอราโนดอนน่ะเห็นหรือยัง ตัวใหญ่มากเลยแม่ดูสิ เฮ้ยขยับเข้าไปเลย
มันเหมือนกับเออมันเหมือนกับไอ้อะไรนะค้างคาวป๊า
ใช่แต่ว่าเขาจะมีปากอะเหมือนนกยาวๆเลยแหละแม่
เหมือนเหมือนค้างคาว ใช่ใช่
ใช่
ดูสิเหมือนปีกเขาก็เหมือนกับค้างคาวเลยนะ
ใช่ เนี่ยแม่ดูสิดูสิจังเลยอะดูสิ
นี่
ไปอยู่ตรงนู้นแล้วอะแม่ไหนแม่ลองเข้าไปดูสิเข้าไปใกล้ๆเขาเลยนะว่าเขาจะทำอะไรหรือเปล่า
เขาเหมือนกับเขาเหมือนกับค้างคาวเลยอ่ะลูก
อุ้ยระวังนะระวังระวังระวังอุ้ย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 
ไปแล้วไปแล้ว
ปาว่า ใช่ปาว่าพอแค่นี้ก่อนเนาะแม่เนาะเพราะว่าไม่งั้นนะเดี๋ยวเขาจะคาบเราก็ไปกินแน่เลยอุ้ย
ใช่
อย่าลืมกดติดตามช่องอาหมิงหมิงทีวีนะคะบุยบุยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งจุ้งจิ้งนะคะบุยบุย
ครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องหมิงหมิงทีวีด้วยนะครับยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
บายบายบุยบุ
บ๊ายบาย บุยบุย
ย